มาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีรอบวงครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการใช้ปากเตะบอล
จัดไป
แต่เนี้ยเนี่ยคือมีอาจารย์ต้นมีอาจารย์บอย
ครับ
อืม
อย่างที่เรารู้กันในโปสเตอร์นะ
ผม
ครับ
อ่ะในใน
อ่ะพี่พี่บอยมีอะไรอยากจะขิงก่อนเกมใส่พี่ต้นครับ
YouTube
เอางี้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้เลยมันใช่ปากเตะบอล
คุณ คุณคุณโยนมาอย่างนี้เลยเหรอ
โยนอย่างนี้เลยดื้อๆอย่างนี้เลย
วันนี้
เออ
อ่า
อาร์เซนอลมีป้อมปราการเชมิเลตครับเราจะไม่
เออ
อ่า
ยอมพลาดครั้งที่สอง
เ
อ่า
อ่าพูดอย่างนี้แล้วกัน
ออ
เมื่อกี้
ลิเวอร์พูลพี่ต้น
เออ
เมื่อกี้เขาบอกเขาบอกอะไรนะไม่ยอมพลาดครั้งที่สอง
ยังไง ครับ
เออ
เออ
คนมันพลาดไปแล้วอ่ะ เออ คนมันพลาด
ลองดูลองดูไม่รู้เลย
คนมันพลาดไปแล้วอ่ะ
เออเออ
เออว่า
แต่ให้มีครั้ง
เออ
ไป
ที่สองได้ยังไงวะเออ
เอออีกออฟมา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 
เออ มามามา
อ
มามา
เข้าใจ
มาดูกัน
วันนี้ดูอาร์เซนอลคึกนะ
่
อ่า
เอ
า
อ่าอ่า
อนี่ตัวนี้เราต้องบิวอัพหน่อยเว้ย
ก็ เออซ้อมในบ้าน
เออ
เออเล่นในบ้านเล่นในบ้าน
อาจารย์ต้นก็
เคอร์ติสโจนยังได้บอลอยู่กลับมาที่โจโกเมส
เบาได้เบาพอไอ้เบาเบาลายย่ามึงเบาเอ
เปิดเข้ามาแล้วราย่ารับไว้ได
อสบายตัว
้
อุ้ยโจโกเมส
เอาอาร์เซนอลสวนมา
อ่ะอ่ะไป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 
มาตินเนลลี่
ตีเนลลี่
โอ้โหแล้วเจอตัวโกนาเต้เอาเอาเฮ้ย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 เอายังไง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 หักไปหักไป
เอาแล้วดวลความเร็วเก็บเข้าไป เปิดไปเปิดไป เฮ้ยโอ้ย้
โอ ย
เอา
เอายังไง
ยังอยู่
โอเดการ์เก็บได้อยู่
ยังไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุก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 ก่อน
ไหลเข้ามาโอ้โหดัก
โอ้โ
เนี่
ไว้
ห
ยแม่งมุมกล้องนี้แม่งไม่เห็นเลยโว้ยโมโห
ได้
คือพยพยายามอยากจะลุ้นนะ
ไม่เห็นตัวเติมเลยว่ามันจะเติมยังไง
พยายามอยากจะลุ้นด้วยนะแต่แบบดูแล้ว ปวดตามากเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลยว่าตัวเติมมีเปล่าแม่งหาอ๋อ เออ
จังหวะนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ยกธงแล้วยิง
เอ้ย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 
ไอ้
โอ้โห โคดี้กักโป โอเดกาเอาหลุดจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดเข้ามาหลุดเข้ามาใครเอามายิงติดเซฟบุกไปเลย
หาแบบหาแบบ ยิงใส่ครับใส่ยิง
go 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 go
อ่า ปูกาโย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 ปูกา
go
เดี๋ยว
โยปูกาโย เฮไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเฮไปก่อน
ล้ำเปล่าล้ำเปล่า ล้ำเปล่าล้ำเปล่า
เฮไปก่อน
ต้องบอกว่าไอ้มุมไอ้มุมหกไอ้หกร้อยเนี่ยไม่เห็นอะไร
ปูกาโย ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮไปก่อน
เห็นอย่างเดียวคือลิเวอร์พูลยกมืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูก่อนเอ้ยมุมปกติยังวันนี้ยังยังดูนี่ล้ำไม่ล้ำ
อ่ามุมนี้มุมนี้มุมนี้
ไม่
โอ้ยัง
ไม่
อันนี้โอ้เหลือ
ไม่ล้ำ
ล้ำโอ้โห
เหลืออันนี้เหลือละเหลือที่หนึ่ง ก็ไม่
โอ้ย
อ่าไม่เช็คด้วย
โอ้ขาดเลย
อ่านำแล้วนำแล้ว
อ่านำด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนึ่งศูนย์ครับอาร์เซนอลขึ้นนำลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ได้เห็นแล้วว่าอาร์เซนอลเริ่มไม่ไม่ต้อง press ละคือคือคือใช้เหมือนกับที่ตัวเองเล่นเจอทีมอื่นเวลาทีมอื่นเขานำอาร์เซนอลเขาจะเล่นแบบนี้
อืม
หลายทีมใช้วิธีคือ
อืม
อย่าเลยเส้นขึ้นมาแล้วกัน
อ่า
ตั้งอยู่ในแดนค่อย
ค่อยเพส
press
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอายังไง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 เอาเอาฟ้าเอาเฮ้ยยังไงยังไงกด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 เออ
ยัง เอ้ย จังหวะนี้ ฟาวหรือเปล่าโอเดการ์
เอ
ติดบล็อกฟันได้
โอ้โหแต่ set up
เทรนเปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วโอ้โหสกัดเอ้ยเข้าซองดาบิดรายา
เฮ้ย โอ้โห
ย้อนกลับไป set up ตั้งแต่ผู้รักษาประตูอ่ะ โอ้โหทำได้ไงทำได้ลงคอ
อืม แต่จังหวะนี้โอ้โหซาลิบาบัง
เฮ้ยเบาเบาเบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โห
โอ้ ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ผมบอกแล้วแต่จริงๆเนี่ยเป็นนาทีที่ โอ้โหทดเจ็บ
โอ้
นาทีนาที
ย
นาทีสุดท้าย
บาป
อะไรวะเนี่ย โอ้
โอ้โห
ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรเลย
กาเฟนแบช ก็ไหลยัดไปตรงกลางซึ่งอาร์เซนอลก็มี
เนี่ยจับบอลหลุดไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยบังบังบังให้ออก
เอา
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูใกล้ๆมันยังไงนะเดี๋ยวนะ
เหมือนหลุยดีอาร์ต
มันแตะโดนนิดนึงอ่ะ
ไปสะกิดบอลกลับมาเนี่ย
โอ
ลาย่าช้าหรือเปล่า
้
คือใช่คือซาลิบาบัง
นี่บังละลายาต้องชาร์จเข้ามา
บังให้ลาย่าออกมา ปึ๊บ
ลาย่าโอ้โห
โอ
อู
โอ้โ
้โดน
โดน
ห
แขนลูกนี้ไม่เข้าก็จุดโทษอยู่ดีอ่ะก็ไม่รอด
อืม
ไม่
สี่สิบห้า
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้
เสียทศ
นาทีแรก
เขานำเขานำว่าเขาถามผมว่า รู้สึกยังไง
เออ
ผมก็นั่งกดลาซาด้าดูโชว์เลย
อ่า
เออนี่เขาขิงทันทีไหมล่ะ
เออ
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 คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ลิเวอร์พูลเล่นอย่างเงี้ย
ไม่ เอาจริงๆเอา
อืม
แต่ว่าเงินมันดีนี่ยิ่งเด็กยิ่ง
เอาอาร์เซนอลหลุดมา
ยังไงยิงไม่พอยิงไม่พอยิง
โอเดกาเข้าซ้ายยิง
โอ
โอ้โห
้ย มาเตเดกะ
เพื่อให้แบบว่ากองหลังลิเวอร์พูลไม่
อ้าว
เอา
ดันมาก
อ้าวอ้าวดูดูเอาแบบโอ้โห
ฮาแวต ชิงเหลี่ยมกับโกนาเต้
เอ้ยโอ้อ้าวได้เอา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 เหลืองด้วยเอาแล้ว
เอาฟาว อุ้ยเหลืองเลย
ทำไมเหลืองเลยเหรอ
เหลือเลย
ไม่ยังไงหาแวดไปตัดไปอย่าไปกลัวมันอย่าไปโอ้โหเสียบตรงนี้
ใครฮาแวตวิ่ง วิ่งหน้าตั้งไปวิ่งหน้าตั้งไปโอ้โห
โอ้โหกรรมการผ่านอย่างนี้เลยเออ
โอ้
กรรมการปาดเหลี่ยมไปเลย
เห็นเห็น
ไม่ต้องลุ้น
มึงลุกมาก่อน เอาเปิดศาสตร์ขึ้นมาเนี่ย
เปิดเข้ามา
เอาเอาเอายังไงยังไง
แล้วเอาฟานได้ปล่อยบอลตกแต่อาริซงเอาต่อไป
เอาเอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้
มีเหมือนกัน
มาเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
มาเหมือนกัน มาเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
มาเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้น
มาเฉย
โอ้เหมือนให้คืนเหมือนให้
เอ้ยบอก
คีย์บอร์ดแล้ว
คืน
บอกคนนี้ก่อน
แจก
เช็คคีย์บอร์ดแล้วพิมพ์มาเช็คคีย์บอร์ดแล้วพิมพ์มา
แจกเฉย เฮ้ยแจกเฉย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
ไอ้โ
what
อย่างอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นเกมแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าใครพลาดอ่ะ
ห
ก็
เจ็บ
เออ
สมควรโดนลงโทษ
เจ็บ
เมื่อกี้อาร์เซนอลครึ่งแรกพลาด
พลาดเนี่ย
ก็โดนลิเวอร์พูลถ้าลิเวอร์พูลพลาดก็โดนก็เป็นก็เท่านั้น
เออ
แต่แต่เหมือนอาร์เตต้าให้มาร์ติเนลลี่มาเล่นหน้าเป้าใช่ไหมแล้วไคอาเวตไปเล่นด้านข้างแทนใช่ไหม
หน้าเป้าอ่า ใช่
ใช่
อืม แล้วได้ผล
มัน อาร์เซนอลมันเปลี่ยนตำแหน่งกันบ่อยอยู่แล้ว
อ่าอ่ายืดหยุ่นได้
เออ
มันเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้ว
อืม
โอ้คือฟานไดปล่อยบอลตกไง
ตามฟันได้ แล้ว
โอ้ไล่ส่ง
โอ้โหทรงก็แบบโอ้
ซึ่งปกติอาริซงออกมาแบบนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยพลาด
มันเหมือนมีจังหวะ
เฮ้ย
มันมีจังหวะ
เออ
นิดนึงอ่ะตันนิดนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มันมีมันมีตันนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยบังไว้แล้วเนี่ยแล้วโดนชนเนี่ย
แต่ก็ไม่น่าจะ
เออแต่มันก็ไม่ได้
ก็ไม่น่าจะ
อืม
ไม่ได้อะไร
ถึงขั้น
มันอยู่ที่อาริซงถ้า
ครับ
เอออาริซง
มันออกมา
เออ
มันอยู่เอออยู่ที่อาริซงเลย
ชัวร์กว่านี้ ตัดบอลได้ก็ไม่น่ามี
คือลูกเนี้ยมันพลาด
ไม่มันก็เบียดไหลต่อไหลอะ
อะไร นะ
เออ
อ่าใช่
มันก็เป็นการปะทะปกติ
ไม่ไม่
เนี่ย
ไหลไหล
อยู่แล้ว
แต่จังหวะที่พูดคือ
ต่อไหล
มันก็ไม่ทำให้อาริซงมันผิดโอ
โอ้
อ๋อแต่คือไอ้มันไปเตะโดน
เตะโดนจังหวะนี้อาริซงกลัวไปเตะเพื่อน
น เตะโดนเพื่อน
มันไปเตะโดนฟันไดไงจังหวะ
เพื่อนได
ก็เลยไม่กล้าหวดไป
ออกมา
ไปนั้นน่ะ
คือจริงๆลูกเนี้ยมันพลาดที่ฟันไดอ่ะเป็นกองหลังมันปล่อยบอลตกแบบนี้ไม่ได้
เอาแล้ว
เอาเปิดเตะมุมมาเสาแรกแค่ครับมงมาได้ยิงจังหวะนี้
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยฉลับเสา
ย อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์
โอ้โหลูกนี้ใจคอ
โอ้โหย
เฮ้ย
เฮ้ยจังหวะนี้บอลโอ้
เฮ้ย โอ ย้
ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดาวินนูเยส
กลับมานูเยส
ยิงโอ้โห
เออ
กายันเสาแรก
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
อะไรกันวะเนี่ย
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่มีอะไรเพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
สักพักล็อกคอ
เอาละครับลิเวอร์พูลพยายามหาช่องเจาะอยู่อาร์เซนอลรับลึกเหลือเกินเอลเลียตเปิดเข้ามา
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะมาแล้วจังหวะมาแล้วเก็บให้ได้เก็บให้ได้เออโอ้โห
ลิดเนลสันมงออกมาได้ โอ้
เฮ้ย
ยตันเข้าไปเลยบอ
แดงไหมแดงไหมแดงไหม
โอ้โห
แดงไหมแดง
นาน
เรียบร้อย
แดงเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ต้องแดงสิครับคุณไป
อ่ะโอเคทางเนี้ย
อืม
ไม่แน่แล้ว
ยอมแล้วเหรอ
โอ้โหสาสวยงามใช่ไหม
โอ้ทอซาจังหวะนี้สวยมากทอซาหลุดขึ้นมาไม่มีใคร
ไปมึงไม่ขึ้นล่ะตรงกลางไปไหนตรงกลางตรงกลางหักเข้าไปยิงเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลโอ้
มี อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ยอีต้าอีต้าไปไหน
อาร์เตต้า
เจ๊กูวิ่งเจ๊กูวิ่ง
ตาไปไหน
วิ่ง
พลาดเลยเว้ย
วิ่งวิ่งไกลเล้ย
โอ ย
เราจะวิ่งเข้ามากินหมูกระทะในสนามไหม
นี่ก็ไป personal error อีกแล้ว
อ่า
เออ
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 แล้วอาริซงไม่เคยพลาดอะไรแบบนี้
เออ ไม่แต่ผมผมเข้าใจอารมณ์นะ
อ่า
ชนะจ่าฝูงก็ต้องดีใจธรรมดา
ได้เวลาไงเมื่อกี้บอกจะไม่ชนะอยู่แล้วเดี๋ยวดูพลาดไงดูดิ
เอาแล้ว เออ
โอ้โหสวยตั้งแต่พลิกมา
โอ้โหลูกนี้แล้ว
เนี่ย
จังหวะนี้แล้วนะ
มาทอสาเล่นสเต็ปดีสเต็ปดี
แต่เห็นเลยนะว่ามันไม่เติมเห็นปะ
เออ
ธรรมดาตัวกลางต้องพุชเข้าไปแล้วเนี่ย
พอมันไม่เติมมันก็ปล่อย
ต้องโอ
ไม่แต่แล้วฟัน
มันก็เป็นบีบให้
้ย
แล้วเหมือนฟันไดนี่หรือเปล่าประมาทไปหรือเปล่า
โอ้แต่ว่า เนี่ยมันพลาดอ่ะคู่นี้แล้วตรงเนี้ยมันลุมมันไม่
คู่นี้แล้ว สองหนึ่งก็ไม่พลาด
เออไม่ควรจะปล่อยหลุดได้
ไม่อาริโซก็คือพยายามเหมือนจะ เข้าซองอ่ะเห็นปะเห็นปะ
โอ้โห
เออมันรอดเนี่ยเนี่ย
อืม มันไม่โอ้แฉลบ
โอ้แฉลบ
ฉลบ
อีก
แฉลบ
ฉลบ
แหม
แล้วแล้วคือเท้าซาไม่มีทางเลือกอยู่แล้ว
คู่เดิมเลย และนี่คู่เดิมเลย
คือเดิม
เออ
คู่เดิมเลย
เออเว้ย
อ่าจบ
หมด
เรียบร้อย
อืม
โอ้โห
อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นเกมที่ได้ประตูกันจากความผิดพลาดของคู่แข่งทั้งนั้นเลย
โล่งใจ โล่งใจโล่งใจบอกเลยโล่งใจ
อ่า
เกมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับสี่สิบห้านาทีหลังเนี่ย
สี่สิบห้านาทีหลังก็จริงๆลิเวอร์พูลเริ่มต้นดีนะ
อืม
เออเหมือนเริ่มต้นดูโอเคแต่ว่ามันก็มาตัดสินกันที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลน่ะ
อืม
ใช่ป่ะล่ะมันทำให้เกมมันเปลี่ยนไง
อืม
แล้วพอลิเวอร์พูลพอตามหลังอ่ะก็เหมือนกดได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่สุดอ่ะคือมันได้แค่ขึงอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีจังหวะอันตราย
อืม
ขออนุญาตนะครับ
อะไรไม่มันก็มันมันก็มันมาตัดสินกันที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลแหละใช่ป่ะแล้วเกมมันตึงๆแบบนี้มันก็ชัดเจนเลยว่าแต่ละลูกมันก็มีความหมายไง
อ่า อ่าเดี๋ยวเรา
ใช่ป่ะแต่แต่คือลิเวอร์พูลเองก็ต้องยอมรับว่า
เข้มเข้มนะวิเคราะห์กันเข้มเข้ม
อืม
พอพอการที่มันไม่มีซาร่าด้วยมันก็มีมันก็ส่งผลนะในเกมที่มันจังหวะที่คู่ต่อสู้มันลงไปรับลึกๆอย่างเงี้ยลิเวอร์พูลมันก็สร้างจังหวะจบสกอร์ได้ไม่มากนัก
เลย ครับ อืม
ใช่ป่ะโอกาสมันก็มาจากแมตลิเตอร์ยิงไกลอะไรลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะเข้าไปยิงในกรอบได้ไม่ค่อยเยอะครึ่งหลังอ่ะ
จริงๆผมต้องบอกว่าแพ้อาร์เซนอลอ่ะผมไม่ค่อย ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ ไม่เสียใจเอางี้แบบไม่ได้เสียใจแบบฟูมฟายว่าเอ้ยทำไมแบบ
อืม อ่า
ต้องแพ้วะคือเกมที่เราเห็นชัดเจนว่าลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นผิดฟอร์มไปนิดนึงคือพวกเขาติ๋มเกินไป
เออ
เขาติ๋มเกินไปไอ้จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยเขาไม่มี passion ไม่ได้มีการเข้าแบบเพื่อเรียกกำลังเรียกกำลังใจกับเพื่อนน่ะ
อืม
อืม
มันเหมือนช้าไปจังหวะตลอดโอเคได้ประตูตีเสมอมาด้วยด้วย personal error อาร์เซนอล
อืม
พอครึ่งหลังเนี่ย โชคดีสำหรับผมคือคนที่พลาดเนี่ยเป็นอาริซงกับฟานไดซึ่งเป็นคนนักเตะที่มีประสบการณ์
อืม อืม
พวกเนี้ยเวลาพลาดแล้วมันกลับมาได้
อืม
อืม
อ่า
ถ้าเป็นดาวรุ่งสมมุติวันนี้ถ้าเป็น
แบด
คอนอร์
อ๋อ
ลี่เป็นแบดลี่
แบดลีย์
เออ
อืม
ผมไม่รู้มันจะติดในใจแบดลีย์ไปนานขนาดไหน
อืม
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 คือโชคดีสองคนนี้แล้วผมเชื่อว่าเกมหน้ามันจะเหมือนเดิมเกมหน้าก็จะกลับมา
อืม
เล่นได้ตามปกติทีนี้เนี่ยพอพอพลาดไปแล้วทำไงคือพอล้มแล้วก็ต้องกลับมาให้เร็ว
อ่า
คือคืออย่างที่บอกไปตั้งแต่หลายรอบแล้วว่ามันเป็นวันที่ที่แฟนอาร์เซนอลมันมัน ต้องบอกว่าแฟนอาร์เซนอลเป็นเป็นทีมที่แบบเราไม่ได้อะไรกับแชมป์ลีกมานานมากแล้วอะ
อืม
เราเราก็เหมือนช่วงเวลาหนึ่งของลิเวอร์พูลก่อนได้แชมป์ลีกอะเราก็
อืม
อืม
มีความหวังของเราอยู่เหมือนกันเนอะป่ะแต่เราก็รู้ทีมเราเราดูทุกทีมก็มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเ
อืม
อืม
กมนี้เป็นเกมพิสูจน์ใจว่าคุณทำได้ไหมปีนี้คุณล้มซิตี้ได้
อืม
ในบ้านและปีนี้คุณล้มวันนี้คุณล้มลิเวอร์พูลได้
อืม
อืม
เท่ากับในแง่ของผลงานอ่ะคุณทำได้ดีขึ้นในจากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วพอมา
อืม
อ่า
พอมาพอมาสู่ปีนี้มันก็เหมือนที่ต้นบอกครับมันอีกทั้งสิบห้าแมตช์แล้วแล้วทั้งสองทีมทั้งลิเวอร์พูลทั้งอาร์เซนอลทั้งแมนซิตี้มันต้องเจอเกมที่ต้องชนกันเองอีกอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวอาร์เซนอลต้องเจอเหลือเอติฮัดสเตเดียมเหลือท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม
อืม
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 เหลือ
อืม
โอลด์แทรฟฟอร์ด
อืม
มันยังเหลืออีก
อืม
อืม
เกมเกมอีกหลายเกมที่มันจะมีโอกาสที่จะต้องเสียคะแนนอาจจะไม่แพ้แต่อาจจะไม่ชนะ
จ้า
แต้มมันยังมีการตัดกันอีกทั้งสิบห้าแมตช์ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มันแค่ทำให้อาร์เซนอลกลับสู่เส้นทางที่มันเคยอยู่มาก่อน
อืม
อืม
ต่อจากนี้คือการแข่งความสม่ำเสมอกันแล้วว่าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลถือว่าจบปีนี้นะไม่มีไม่แมตช์เจอกันละ
ครับ
ที่เหลือคือแข่งกันว่าใครจะสม่ำเสมอมากกว่ากันผมยังยืนคำเดิมอาร์เซนอลปีแล้วได้แปดสิบสี่คะแนนปีนี้ได้มาสี่สิบเก้าละ
อืม อืม
เราต้องการอีกสักประมาณสามสิบคะแนนกว่าคะแนนเพื่อจะทำให้มันได้มากกว่าเดิม
อ่าอ่าอ่า
อืม
ถ้าได้มากกว่าเดิมถ้าแง่ความสม่ำเสมอคุณดีขึ้น
ใช่
อืม
อันดับจบเท่าไหร่ยังไม่รู้
อ่า
อืม
แต่ขอให้ได้มากกว่าเดิมแล้วผม
อืม
อืม
เชื่อว่าปีนี้แต้มมันอาจจะเก้าสิบ
อืมอืมหมายถึงแชมป์มันนะ
ไปเลยถึงแชมป์อ่ะน่าจะเก้าสิบน่า
อืม
หมายถึงทีมแชมป์หรืออาร์เซนอลต้องได้สิบ
จะถึง ใช่ ทีมแชมป์เนี่ยต้องมีสักเก้าสิบอ่ะผมว่าดูดูแต้มที่ตอนนี้เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลห้าสิบเอ็ดถูกไหมครับ
อืม
อ่าฮะ
อืม
ลิเวอร์พูลห้าสิบเอ็ดเหลืออีกสี่สิบห้าคะแนนมันก็ประมาณเก้าสิบหก
เออ
อ่าอ่า
คะแนนโดยประมาณถ้าคือชนะรวดเก้าสิบหกแต้ม
อืมอืม
อืม
มันก็ตั้งแต่เก้าสิบนิดๆแต่ผมว่าก็น่าจะน่า
อืม
โอ้
จะจบ
ก็ต้องแชมป์ก็ต้องประมาณเก้าสิบ
เก้าสิบ
อืม
อ่ะไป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 
ได้เลย
ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครัับสวัสดี